พี่น้องมาเดินตลาด รวมใจพิษณุโลกมาดูกันว่ามีอะไรมั่ง ว่ามีอะไรมั่งตลาดร่วมใจ เดินไปด้วยกันนะพี่น้อง นายพลดูอะไรจะซื้ออะไรเฮ้ยจะไปซื้อร้านป้ารวย ซื้อร้านป้ารวย ไปดูหมู ไปซื้อหมู ซื้อหมู เดินไปด้วยกันนะพี่น้องเนาะ เดินดูด้วยกันว่ามีอะไร มีอะไรไก่ เดินตามนายพลไป ร้านป้านั้นแกเก็บแล้วเหรอ ป้านั่นน่ะ ไม่พูดมากเนาะพี่น้อง เดินไปด้วยกัน เที่ยวตลาดกันนี่เหรอร้านป้านี่เหรอ เอา3 ชั้นค่ะ2 โล ซื้อหมูก่อนนะพี่น้องนะ